สวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุน 88ครับผมเริ่มต้น bet 2กันหน่อยรอบที่ 4 ครับ โอเค ถ้ารอบต้นๆนี้ก็ยังห้าวอยู่นะครับก็จัดไป <laughs> bet 2นะครับผมลุยกันหน่อยครับ มาดูช่วง สองทุ่ม 40 นะครับจะเข้าจะมาหรือเปล่าหลังจากที่ไปเล่นช่องสังโฆ Channel ไม่ใช่สังโฆ Channel นี่นะโม99 V2 มานะครับโอ้โหแตกดีจัดเลย 2,000 นะครับก็เลยปั้นทุนกันต่อหน่อยละกันนะครับทุน 88 เลขมงคลนะครับส่วนตัวชอบเลข 8 อยู่แล้วนะครับก็มาดูกันหน่อยว่ามันจะเข้ามันจะมาหรือเปล่านะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สังโฆด้วยนะครับเดี๋ยวเดือนนี้ผมก็มีกิจกรรมแจกทุนแจกทุกท่านเช่นเคยนะครับไม่ต้องห่วงนะ เพียงแค่เข้าร่วมกลุ่มกดติดตามช่องนะครับกดติดตามแฟนเพจนะครับกดไลค์ไว้เลยนะ ก็ติดตามดีๆว่าผมจะประกาศในคลิปไหนครับแต่ผมบอกเกริ่นๆแล้วกันอาจจะเป็นกลางๆเดือนหรือไม่ก็แถวๆวันที่ 20 นะครับใครติดตามมาก็จะรู้ step ในการแจกของผมนะบางคนจับทางได้นี่ได้ทุนทุกรอบนะครับอันนี้เรื่องจริงนะ บางคนได้ 3-4 รอบแล้วนะผมแจกทุนไปเนี่ยโอ้โห บ่อยมากเลยอะแบบแต่ก็ยินดีด้วยเพราะว่าคุณคือ FC ไงติดตามเราจริงๆผมก็แจกไม่ต้องห่วงครับติดตามเราเราแจกอยู่แล้วนะครับผม ลุยกันต่อครับมา คอนเซปต์ช่วงนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยครับแตกพันจบเพียงพอและทุน 88 ครับ ดูกันยาวๆครับผม จะบึ้มบัมซัมเบ้หรือไม่ครับ มา โอเคไหลมาช่องแรก สวยงามครับ scatter เข้าเป็นที่ เรียบร้อยครับผม โอเค10หมุนมา สำหรับใครมีเกมใหม่ๆนะ ก็ ฝากติดตาม แล้วก็แนะนำกันเข้ามานะครับทั้งใต้คลิปวิดีโอนี้หรือหลังไมค์มาที่เพจได้นะครับเพจสังโฆก็ได้เพจน้ำโมก็ได้นะครับว่าเอ้ยเกมนี้มาดีนะพี่กด step นี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ฝากติดตามรับชมมาเลยนะครับ โอเคลุยกันครับผม <coughs> จัดมาหน่อยครับ กดกันยาวๆสวยงามครับขอช่องแรกมา โอเคไหลต่อช่อง2ครับ ยังนิ่งอยู่โอเค เงินรางวัลรวมครับ 21.00 ครับ ไปต่อเลย จริง bet 2มันต้องเข้าประมาณสักเท่าไหร่ดี เข้าแล้วมันแตกสัก 60-70 นะถึงจะโอเคนะครับผม <laughs> ไม่เป็นไร ช่วงแรกนะครับมันจะเข็นขึ้นยากนิดนึงนะมันจะ70 80 60นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม ก็นั่นแหละครับตาม step สไตล์นะครับผม แต่ถ้ามันผ่านช่วงแรกๆได้นี่อะไรก็ขึ้นมา มาดิ สวยครับ เกิน ไหลมา เลื่อนต่อครับช่องแรกมา10ช่องแรกมาครับผม โอเคทั้งแถบทั้งกระดานโอเคดีดขึ้นแล้วครับผมได้เรื่องครับอย่างนี้ จัดต่อมาเลย ช่อง3ครับ ยังไง10ช่องแรกมา เกินไปครับ มาเปล่าไหลมาไหมสวยครับอย่างนี้ ไม่เข้าครับ เลื่อนซ้ายมา โอ้โหยังนิ่งอยู่ เลื่อนต่อครับโอเคคิวมาช่อง3ช่อง3มา โอ้โห จะมาหรือเปล่าครับจะได้ขึ้นเบ็ดไหมเนี่ย สวยครับผมไหลมาอีกครับ โอเควายติดน้ำเงินทั้งแถบครับโอเคไหลมาอีกหน่อย10ช่อง3ครับ ได้เรื่องครับบิ๊กวินไป 42.80 ครับ <coughs> ไปกันต่อแล้วกัน จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ช่องแรกมา เลื่อนซ้ายน้ำเงิน 100% ไหมครับผม10สวยงามเคช่อง2มาครับ วายติด10 100% ไหมครับผมวายอีกดอกหนึ่งครับ แจมครับ ดีด200เป็นที่เรียบร้อยครับโอเค ไปกันต่อ ขออนุญาตขึ้น bet เลยแล้วกันครับ bet 4มากดไปไหลไปครับผม ยังนิ่งอยู่ โอเคมีลุ้นไหมครับ โอ้โหยังนิ่งอยู่ จะดีดขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ขออนุญาตขึ้น bet แล้วกันครับ bet 6ครับทุน300กดไปไหลไปครับมา สวยงามครับขอช่องแรกมาหน่อยครับเคมาดิสวยครับวายติด 100% นะครับ72ดีดขึ้น400ครับ scatter เข้าเป็นที่สวยแจ่มครับมา ลุยกันต่อครับผม10หมุน10เปิดได้ดีครับขอ J มาครับ ติดไหม ไม่มาเลยครับ ช่องแรกน่าจะเข้าหน่อยน้ำเงิน โอเคไหลมาอีกช่อง3ครับ 100% ครับเจมา10ช่อง3 6หมุนหน่อยครับ โอ้โห โอ้โหเกินไปครับ4หมุนมา เจช่องแรกครับ ไม่มาครับ2หมุนสุดท้ายครับ <coughs> 10น่าจะเข้า เจไหลมาอีกหน่อยครับโอ้โห จบแล้วจานอย่างนี้ โอเคครับเงินรางวัลรวมครับ 98.40 ครับ นะ ก็ขออนุญาตขึ้น bet เลยละกันครับจัดต่อเลยครับ2468ครับค่อยๆไล่ bet ไปนะครับผม แต่รอบนี้ส่งมาดีหน่อยนะ10ช่อง3ยังนิ่งอยู่ ช่องแรกมา เคพี่ม่วง โอเค10ช่อง3ครับ 100% เน้นๆ Y ติดอย่างนี้สวยงามครับจาน พี่ม่วงช่องแรกครับ โอเคมีลุ้นไหมครับม่วงมา Y ติด 100% แน่นอนครับ โอ้ทั้งแถบครับ 172.80 โอเคไปกันดี ไหลมา แตกพันเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหแตกพันนิดๆก็โอเคครับใช้ได้อยู่ครับสำหรับทุน 88 ครับเลขสวยเลขมงคลนะครับจบที่ 1,000 กับอีก6บาทนะครับใครชอบฝากติดตามฝากกดไลค์ก็แชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับผมเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆบ๊ายบาย